สวัสดีครับผมอาจารย์ชีวินนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่บนถนน 304 หรือ พนมสารคามกบินทร์บุรีตรงหลักกิโลเมตรที่ 66 ตรงนี้ก็จะมีที่ดินของญาติผมเอง 300 ไร่หน้าถนน กว้าง 250 เมตรนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรติดต่อได้ พื้นที่แปลงนี้สวยมากเสมอไม่ต้องถมหน้ากว้าง แล้วก็ทางซ้ายมือที่ก็จะติดถนนสาธารณะ เนื้อที่ทั้งหมด 300 เศษๆนะครับ ต้องการบอกขายต้องการขายใครต้องการ ซื้อหรือสนใจก็โทรถึงผมได้นะครับ 0814477444 0814477444 อันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่าย หน้าถนนให้ดู หน้าถนนกว้าง 250 เมตรเป็นผืนสวยงามมาก ถ่ายหน้ารถ ดูสาบเลย อับสาบเลย เดินเข้าไปเลย